หลักศาสนาท่านสอนลงที่กรรม ถ้ากลัวทุกข์ก็ให้ระวังต้นเหตุคือการทำกรรมอย่าทำความชั่วช้าลามกแก่ตน แล้วจะเป็นผลชั่วขึ้นมา อย่างเวลานี้เราทั้งหลายเกิดมานี้ใครทราบได้เมื่อไหร่ว่าเกิดมาจากภพใด ชาติใดทั้งๆที่เราก็เป็นนักเกิดแก่เก็บตายด้วยกันมาตั้งกับตั้งกันเป็นนักเกิดนักตายด้วยกันเอามาแข่งขันกันไม่ได้ในภพของบุคคลและสัตว์รายหนึ่งหนึ่ง เพราะมากด้วยกันเราก็ไม่ทราบได้ว่าเราเกิดมาเพราะเหตุผลกลไกอะไรเกิดมาจากชาติใดภพใดไม่ทราบ เพราะกรรมพาให้มาเกิด มีอวิชชาปิดบังร่องรอยแห่งการเกิดการตายของเรามาโดยลำดับ เกิดมาเท่าไหร่ก็ไม่ทราบว่าเราเกิดเป็นอะไรต่ออะไรมาจนกระทั่งเป็นปัจจุบันนี้ เช่นเราเป็นมนุษย์เราก็ทราบแต่ว่าเราเป็นมนุษย์ ทีนี้เวลา ตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนเราก็ทราบไม่ได้อีกเหมือนกันคือปานความเป็นมาของเรามาเกิดที่นี่เราก็ทราบไม่ได้ ความเป็นอยู่หาความแน่นอนภายในจิตใจไม่ได้ ว่าวุ่นฝุ่นมัวเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้เพราะอำนาจแห่งกิเลสมันฝังจมอยู่ภายในจิตใจ ทุกผู้ทุกคน ไม่ได้เว้นเรื่องของกิเลสต้องฝังในหัวใจทุกคนกิเลสนั่นคือ เป็นเครื่อง เป็นยาพิษมันฝังอยู่ภายในใจของสัตว์ทุกคนของบุคคลไม่เลือก มีอยู่ด้วยกันนี่แหละสัตว์โลกทั้งหลายจึงหาความสุขไม่ค่อยได้เพราะกิเลสเหล่านี้ฝังอยู่ทุกหัวใจ ท่านจึงสอนให้มีธรรมเป็นเครื่องชะล้างความสกปรกโสมมของกิเลสที่สร้างกองทุกข์นี้ให้ค่อยจืดจางหายไปเป็นลำดับ ด้วยอำนาจแห่งการบำเพ็ญธรรม